เป็นการลบไฟ T-belt ของโตโยต้าไทเกอร์นะครับหรือวิโก้นี่แหละตัวเดียวกัน ไฟ T-belt ขึ้นนะครับ อันดับแรกเปิดสวิตช์กุญแจกดตุ่มทิป ให้เข้าโหมด OBD อย่างนี้นะครับ ปิดสวิตช์ กดตุ่มทิปค้างไว้แล้วเปิดสวิตช์ นับ1ถึง5วิ5วินาทีนะครับ5วิ แล้วปล่อยมือแล้วก็กดภายใน5วิให้ขึ้นเลข15อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ากดอีกทีนึงมันจะเป็นเลข1นี่คือ 10,000 โล 20,000 โล3 4 5มันก็ไล่ไปเรื่อยถึงเลข10แล้วก็มา15ไล่15ถ้าเราต้องการเลขไหนเรากดแช่ไว้ แช่ไว้5วิ แล้วปล่อยมือ เกินอีกเอาใหม่16กดแช่ไว้5วิ ปล่อยมือให้เข้าหมวด OBD แล้วก็จบ1 2 3 4 5 เอ๊บOBD ขึ้นแล้วนี่ไฟที่ก็จะดับปิดกุญแจ เปิดที่สตาร์ทเครื่อง ไฟดับ จบครับขั้นตอนง่ายๆโอเค